สวัสดีชาว Dota 2 ทุกท่านฮะต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Caster ครับผม สำหรับวงการกีฬาฮะ รวมถึงวงการเกมของเราก็ตามครับผมจะมีสิ่งที่เรียกว่าการ bootcamp กันอยู่ฮะ โดยจะเป็นการรวมตัวของผู้เล่นทุกคนฮะ รวมถึงสมาชิกภายในทีมครับ ให้เข้ามาใช้ชีวิตร่วมกันฮะในสถานที่สถานที่หนึ่ง โดยจุดประสงค์หลักตรงนี้ฮะทำให้ผู้เล่นทุกคนนั้นสามารถเล่นแบบทีมเวิร์กได้อย่างดียิ่งขึ้น รวมถึงตัดปัญหาในการสื่อสารต่างๆครับผม ซึ่งตรงนี้เองฮะก็ทำให้สมาชิกแต่ละคนภายในทีมได้รู้จักกันมากขึ้นฮะ อีกทั้งยังสามารถพูดคุยปรับแผนต่างๆฮะได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย ในส่วนของ Dota 2 ตรงนี้ก็เช่นกันฮะสำหรับทีมต่างๆครับผมไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมใหญ่บางทีมฮะก็จะมีการ bootcamp กัน โดยความน่าสนใจของคลิปวิดีโอตัวนี้ฮะเราจะไปส่อง bootcamp ของแชมป์ TI 2 สมัยกันครับกับทีม OG ฮะรวมถึงการสัมภาษณ์พ่อใหญ่ Notail ฮะที่พูดถึงสภาพจิตใจของเขาฮะในปัจจุบันนี้ ก่อนจะเข้าเนื้อหาตรงนี้ฮะผมขอฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยฮะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าว Dota 2 แล้วก็ Esport ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็ไปเข้าเนื้อหากันเลย โดยในช่วงกลางปี 2020 ฮะทาง OG ได้มีการออกมาประกาศครับผมว่าพวกเขาจะมีการรวมตัว bootcamp กันเกิดขึ้นที่เมืองลิสบอนประเทศโปรตุเกส โดยสถานที่ที่พวกเขาไปอยู่นั้นเองฮะไม่ใช่โรงแรมหรือว่าห้องพักแต่อย่างใดครับ แต่เป็นบ้านพักหลังใหญ่หลังหนึ่งเลยฮะที่ทาง Daddy Notail ครับผมเป็นคนจัดซื้อเองเลยฮะ โดยมีทั้งหมด 17 ห้องด้วยกันฮะแล้วก็มีสระน้ำตรงกลางครับผมรวมถึงสวนหน้าบ้านฮะซึ่งในบ้านพักนี้ฮะได้มีการแบ่งสัดส่วนกันออกไปครับผมไม่ว่าจะเป็นห้องที่ใช้ในการแข่งขันฮะสำหรับผู้เล่นทุกคนครับในการรวมตัวกัน หรือว่าจะเป็นห้องสำหรับการประชุมฮะสำหรับการตลาด marketing ของทีม OG ฮะรวมถึงห้องนอนต่างๆฮะห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องกินข้าวครับโดยค่าใช้จ่ายทั้งหมดฮะตัวเขาได้บอกกับสื่อต่างประเทศครับว่าหมดไปราวๆ 1.8 ล้านดอลลาร์ฮะซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยใน rate ณตอนนี้ฮะจะอยู่ที่ราวๆ 54 ล้านครับนอกจากนี้ฮะก็ยังมีในส่วนของพนักงานคนอื่นๆฮะไม่ว่าจะเป็นเชฟส่วนตัวฮะสำหรับทีมครับรวมถึงนักจิตวิทยาการกีฬาฮะรวมถึงทีมดูแลโซเชียลมีเดียฮะแล้วก็ทีมการตลาดครับผมที่ดูแลแบรนด์ OG สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ฮะก็คงจะคิดเหมือนกันละฮะว่าบ้านหลังนี้มันช่างเหมือนบ้านในฝันชัดๆเลยฮะซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกับ Notail นั่นแหละฮะบ้านหลังนี้คือฝันที่เป็นจริงของเขา Notail นั้นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อฮะว่าตัวเขานั้นต้องการที่จะรายล้อมไปด้วยเกมมาตลอดฮะเนื่องจากชอบเล่นเกมมาตั้งแต่เด็กๆฮะบางทีคุณแม่นั้นถึงก็ต้องถอดปลั๊กกันเลยทีเดียวฮะเนื่องจากเล่นไม่ยอมหยุดครับผมภาพมันคุ้นๆจังเลย จากความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กนั้นล่ะฮะทำให้บ้านหลังนี้นั้นมีความสำคัญต่อเขาเป็นอย่างมาก แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ฮะตัวเขานั้นต้องผ่านอะไรหลายๆอย่างมากมายหลากหลาย ที่บางทีบางครั้งนั้นต้องบั่นทอนร่างกาย รวมถึงจิตใจของเขาอีกด้วย อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ครับในเรื่องของการแข่งขันระดับสูงฮะ เรียกได้ว่ามันกดดันนะฮะ แล้วก็ตึงเครียดเป็นอย่างมากฮะ ไม่ว่าจะเป็นแรงกดดันจากคู่แข่งฮะหรือว่าผู้ชมนั่นเองครับ รวมถึงแฟนๆฮะที่พวกเขานั้นจะต้องแบกรับความหวังเอาไว้ โดยระยะเวลาเกือบ 10 ปีฮะในการแข่งขัน Dota ของ Notail ครับ ตัวเขานั้นผ่านอะไรหลายๆอย่างมามากมายจริงๆ และการเล่น Dota นี้เองมันเหมือนเป็นการเปิดมุมมืดของตัวเองออกมา จนทำให้บางครั้งนั้นตัวเขามีพลังลบออกมา และส่งผลให้เขานั้นรู้สึกเศร้ารู้สึกไม่ดีอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งความเศร้านี่เองที่เป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของเขาที่เข้ามาทักทายเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มาถึงช่วงท้ายในการสัมภาษณ์ฮะก็ได้มีการถามถึงครับผมด้วยอายุตอนนี้ฮะ 27 ปีของ Notail ครับ ที่ในการแข่งขัน Esport ฮะก็ถือว่าเป็นอายุที่เยอะฮะ แล้วช่วงไหนกันที่เขาคิดว่าจะต้องวางมือ โดย Daddy Notail ฮะก็ได้มีการตอบสื่อครับผมด้วยท่าทีที่ยิ้มแย้มสดใสฮะว่าตัวเขานั้นต้องการที่จะเล่น Dota ไปอีกหลายปีอยู่ครับ ถึงแม้ว่าการแข่งขัน Dota 2 นั้นอายุของเขานั้นอาจจะเยอะก็จริง แต่ตัวเขานั้นไม่ได้รู้สึกแก่แต่อย่างใด ยังรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเขานั้นเพิ่งจะอายุ 20 เท่านั้น ที่กำลังจะเริ่มอะไรต่างๆ ถึงแม้ว่าผมนั้นจะไม่ใช่ผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก แต่ก็นั่นแหละ ผมรู้ว่าการเล่น Dota ให้ชนะต้องทำยังไง ก็เป็นประมาณนี้ครับผมกับการเปิดบ้านฮะของ Notail ครับ แล้วก็การสัมภาษณ์เปิดใจเล็กๆน้อยๆครับผมกับ BBC News ฮะ ซึ่งอย่างที่เราได้เห็นกันฮะในช่วงสัมภาษณ์เกี่ยวกับความกดดันในเกมฮะ รวมถึงในการแข่งขันครับผมเราก็จะได้เห็นสีหน้าแล้วก็แววตาของ Notail ฮะ ที่ถึงแม้ว่าจะมีการพูดคุยฮะด้วยความยิ้มแย้มฮะ แต่มันก็แฝงครับผมไปด้วยความเศร้าฮะภายในแววตาของเขาที่อาจจะมาจากความกดดันในการแข่งขันฮะหรือว่าประสบการณ์ที่ผ่านๆมาของเขานั่นเองฮะก็เป็นประมาณนี้ฮะสำหรับเนื้อหาที่ผมเอามาพูดกันในคลิปวิดีโอตัวนี้ฮะก็จะมาจากการสัมภาษณ์ครับผมของช่อง BBC News ฮะ สำหรับท่านไหนที่ต้องการจะไปดูแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างไว้ให้ครับรวมถึงท่านไหนที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงฮะก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ตลอดเลยครับผมสำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้ฮะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับผม Esport365 ฮะท่านไหนที่ชอบดูการแข่งขันเกมต่างๆครับผมไม่ว่าจะเป็น Dota 2 CSGO ฮะ LOL ครับผมเกมไหนก็ตามฮะก็สามารถเข้าไปดูฮะแล้วก็เข้าไปติดตามได้ในลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับสำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนฮะ ขอให้ไม่มาจงสถิตอยู่กับทุกคนครับผมสวัสดีครับ
Wanna be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies. Got one too many.